คือผมวางโครงสร้างว่าจะทำโครงการฟุตบอลอาชีพของชุมชนนะครับเป็นฟุตบอล T3 ให้กับ อบต.ทับหลวงคนทับหลวงได้มีฟุตบอลเชียร์ ทุกอาทิตย์
อ๋อ
นี่คือแรงจูงใจและเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะครับ
โครงสร้างเหมือนฟุตบอลลีกในบ้านเราไหม แบบนั้นคือมีเหย้ามีเยือนไหม
มีเหย้ามีเยือนครับคือโครงสร้างวันนี้เรา
เออ
มีฐานแฟนบอลของชาวบ้านเรามีฐานแฟนบอลของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลทับหลวง ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเรามีบอลอาชีพให้ คนตำบลทับหลวงได้ภาคภูมิใจผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับกีฬาฟุตบอลในตำบลทับหลวง
อืม
วันนี้เราได้เปรียบ ที่อื่นเพราะว่าเรามี academy เป็นของตัวเอง
อืมอืม
เราสร้างเด็กมาใช้งานเอง เราไม่ได้ทำโครงสร้างที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากมายแต่เราเลี้ยงแล้วเราก็ใช้งานของเราเองเพื่อจะ เอาเด็กชุมชนเนี่ย เข้ามาเล่นฟุตบอลเพื่อชุมชนของเราเองครับ
อืมเอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องกีฬากันทีนี้เรากลับมาเรื่องงานที่บริหารกันนิดหนึ่งครับพอเข้ามานั่งตรงนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่พี่ตุ้ยทำอะไรในการจัดการบริหารสำหรับของพี่น้องประชาชน
คือวันนี้เราต้องยอมรับเลยว่าองค์การ บริหารส่วนตำบลทับหลวงนั้นเป็นอบต.ท้องถิ่นที่ ยังไม่ได้ มีความเจริญเท่าที่ควรนะครับสิ่งที่สำคัญและความตั้งใจของผมที่เข้ามาดำเนินการในองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงคือต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลทับหลวง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้มีความเจริญมากขึ้น อย่างที่เข้ามานะครับมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถทำให้ ความเจริญในบางเรื่อง ดำเนินการต่อไปได้เนื่องจากอาจจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณอาจจะมีปัญหาเรื่องระเบียบหลายๆอย่างแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมให้นโยบายกับข้าราชการและก็สมาชิกอบต.ทั้ง16หมู่ผมคือ โครงสร้างพื้นฐาน น้ำไฟถนน โครงสร้างพวกนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมจะบริหารจัดการวันนี้เรามีนโยบายว่า น้ำบาดาลเราจะต้องมีการไม่มีการขาดการจ่ายเกินระยะเวลา1วัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งสำคัญแล้วเราก็ร่วมมือร่วมใจกันทำ มีปัญหาที่หมู่ใดก็ตามเราจะมีทีม ออกไปแก้ไขโดยเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้า ถนนหนทางเรา พร้อมที่จะดูแลปรับโครงสร้าง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทับหลวง ในส่วนของการบริหารงบประมาณวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นคนทำพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ในปี 64 นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้ามาในกลางปีงบประมาณมันจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการต่อเนื่องของเก่านะครับแต่วันนี้เรากำลังจะทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 65 ซึ่งจะไปใช้ในปี 66 เนี่ยเรา พยายาม เฟ้นหา
อืม
พยายามคัดกรองสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุดและเกิดประโยชน์ที่สุดของพ่อแม่น้องชาวตำบลทับหลวง โดยการร่วมมือของข้าราชการโดยการร่วมมือของภาคเอกชนโดยการร่วมมือของสมาชิกอบตทั้ง 16 หมู่ เพื่อจะร่วมกันกำหนดนโยบายและกำหนดความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนว่าวันนี้ ชาวตำบลทับหลวงต้องการ เรื่องใดเป็นอันดับต้นๆเราจะพยายามดำเนินการและผลักดันให้ได้เร็วที่สุด วันนี้ตั้งแต่ที่ทีมงานเราเข้ามาบริหารเรารู้สึกว่าชาวบ้านมีความหวัง
อืม
มีความหวังมากขึ้นความหวังที่จะได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น จากที่เป็นอยู่วันนี้เรา เข้าถึงชาวบ้าน
อืม
เราใช้นโยบายคือทุกปัญหาของชาวบ้านเราจะมีคำตอบหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆขึ้นจากชาวบ้านที่ได้รับการร้องเรียนมาที่อบต.ทับหลวงเราจะลง ดูแลชาวบ้านอย่างทั่วถึง อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้เราจะให้คำตอบกับชาวบ้านโดย สิ่งที่ถูกต้องและเป็นคำตอบที่ชัดเจน
อืม
มาตลอดระยะเวลาที่รับตำแหน่งมาทั้ง5เดือนแล้วก็ได้มีสมาชิกอบต.ทุกหมู่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ครับ ในส่วนของอาชีพในส่วนของประชากรที่ตรงนี้เขาส่วนมากเขาทำอะไรพี่ตุ้ย
คือตำบลทับหลวงโดยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกร ทำไร่ทำสวนของชาวบ้านแต่วันนี้เรากำลังจะผลักดัน เสริมสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวตำบลทับหลวงให้ดียิ่งขึ้น มันอาจจะมีนโยบายต่างๆที่ออกไปมันต้องอาศัยความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวันนี้เรามีชมรมจิตอาสาที่ตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเรามี ฝึกอาชีพ
ครับ
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มีอาชีพ <coughs> ต่อเนื่องในการช่วยเหลือในอนาคตเราสนับสนุนการศึกษาเราเปลี่ยนแนวคิด
อืม
เราเปลี่ยนวิธีการการจัดการโดยใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ว่าเราใช้ชีวิตในการ บริหารแบบนักธุรกิจอะครับคือหาเงินหารายได้เพิ่มพูนรายได้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่ม
อืม อืม
ให้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอย่างที่เราเคยหาเสียงไว้ว่าลดภาระเพิ่มรายได้แล้วก็กระจายความเจริญวันนี้เราต้องทำทุกวิถีทาง แล้วต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายเพื่อความเจริญของตำบลทับหลวงโครงการต่างๆเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่า พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย เดิมนะครับเราไม่ได้ทำโครงการไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นกรอบโครงการของปีหน้าซึ่งเราจะวางไว้เราจะมีกีฬาสีหมู่บ้าน
เออ
เราจะมีฟุตบอลลีกภายในตำบลนี่คือกีฬานะครับ
อืม
เราจะมี งานสันทนาการไม่ว่าจะเป็นงานวันพ่องานวันแม่งานลอยกระทง
อืม
เราจะจัดเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทับหลวงได้มีความสุขเราจะดำเนินการเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทับหลวงได้มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้มีจุดรวมในการทำกิจกรรมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของพ่อแม่พี่น้องเพื่อผ่อนคลายครับ
อืมทีนี้เราจะมาพูดถึงสถานที่เที่ยว แน่นอนในนครปฐมก็องค์ปฐมเจดีย์
ครับพี่
ทับหลวงเรามีอะไรที่น่าสนใจ
คือทับหลวงเนี่ยครับมีวัดม่วงตะลดนะครับที่ มี ปลา สวายปลาดุกปลาเหมือนวัดไร่ขิงครับให้เลี้ยงได้ในพื้นที่ชุมชนนะครับแล้วก็มี วัดทุ่งลีซึ่งมีหลวงพ่อเหลียงซึ่งก็โด่งดังที่เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดนครปฐมก็ให้มากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็เรามีวัดทับหลวงซึ่งมีหลวงพ่อเกิดซึ่งก็เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งที่ชาวจังหวัดนครปฐมให้การเคารพนับถือ
อืม
ซึ่ง3วัดเนี่ยเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว นอกพื้นที่ของเรามาดำเนินการหรือว่าถ้าท่านไม่รับความสะดวกท่านจะมาท่องเที่ยวยินดีที่อบต.ทับหลวงเราจะนำพาท่านไปในพื้นที่ที่ สามารถที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้
อ่านะครับก็มีสิ่งดีนะครับส่วนมากก็จะเป็นวัด
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ไปถึงบรรดาเยาวชนกันนิดหนึ่งบรรดานักเรียนกรอบตรงนี้พี่ตุ้ยได้ทำอะไรบ้างสำหรับน้องๆเด็กๆนักเรียนพี่
ครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงนั้นมีอยู่3โรงเรียนนะครับ
อ่า
ซึ่ง1เนี่ยก็คือโรงเรียนวัดทับหลวงซึ่งมี มัธยม 1-3 โรงเรียนวัดม่วงตะลดโรงเรียนวัดทุ่งดีซึ่ง3โรงเรียนเนี่ย ผม มีความคิดแนวคิดที่จะทำเป็นห้องเรียน2ภาษาเป็น English Program ของโรงเรียนวัดแห่งแรกในประเทศไทย
อ่า
ซึ่ง เราได้ดำเนินการเพื่อที่จะคือทุกวันนี้ผมมีโค้ชฟุตบอลต่างชาติ
อ๋อ
ก็จะนำร่องที่โรงเรียนม่วงตะลด เพื่อที่จะให้โค้ชต่างชาติเนี่ยเข้าไปคุกคีกับเด็ก ในสถานศึกษาโรงเรียนวัด
สามโรงเรียนนี่นะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ก็จะทำเป็นห้องเรียน2ภาษาก็จะดำเนินการในไตรมาสหน้าก็คือว่าเป็นงบประมาณปีรายจ่ายปีหน้านะครับที่เราวางแผนวางโครงการไว้เพราะวันนี้เราให้ความสำคัญกับการศึกษามากเพราะเรามั่นใจเลยว่าการศึกษาจะนำพาซึ่งความเจริญมาสู่ประเทศไทย
อืม ถูกต้อง
ในสู่ท้องถิ่นวันนี้เรา <coughs> ต้องยอมรับว่าความต่างของ วิถีชีวิตของคนนะครับเกิดขึ้นเพราะระบบการศึกษาไทย
อืม
วันนี้คนที่ เรียนสูงนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดได้เรียนยันมหาลัยเนี่ยถึงมหาลัยเนี่ยไม่มีใครไปเป็นกรรมกรไม่มีใครไป ทำงานก่อสร้าง
อืม
วันนี้ผมบอกเลยว่า <coughs> มาตรฐานการศึกษาเราต้องให้โอกาส <coughs> วันนี้เรามองถึงว่าเราจะทำยังไงให้เด็กเรามีความสามารถด้วย
อื
<coughs> มีรายได้ด้วยแล้วก็มีโอกาสในการศึกษาด้วยเนี่ยครับสิ่งที่เราจะผลักดันเร่งด่วนในระยะเวลาที่เราดำรงตำแหน่งนายกของอบต.ทับหลวงไม่เป็นนโยบายเลยครับ
ม รอนะครับก็สองภาษานะครับการเรียนของเด็กๆทีนี้พูดถึงเด็กแล้วก็คนสูงวัยในกรอบของการบริหารจัดการเนี่ยคนสูงวัยตอนนี้ปีนี้เพิ่มมากมายครับพี่ตุ้ยเราบริหารจัดการไงกับคนสูงวัยในพื้นที่
คือคนสูงวัยเนี่ยเราจะมีชมรมผู้สูงอายุ เราก็จะจัด ชมรมผู้สูงอายุเป็นการสร้างอาชีพ
อืม
สร้างรายได้ต้องยอมรับว่าวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านก็เหมือน เหงาอะครับเอาง่ายๆเราต้องการทำโครงการนะครับเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุรวมตัวกันเพื่อจะ ให้เขามีกิจกรรมนันทนาการ เสริมสร้างอาชีพให้เขามีความสุขเรามีอาหารเลี้ยงเรามีเครื่องดื่มดูแล
อืมอืม
อาทิตย์ละ1วัน
ครับ
ใน1เดือนเนี่ยเขาจะเจอกัน4ครั้งแล้วเราก็สร้างอาชีพเข้าไปนี่คือสิ่งที่เราทำเป็นของชมรมจิตอาสาที่เราเริ่มโครงการแล้วนะครับครับแล้วเราก็จะมีการประชุมกันเพื่อที่จะ
อืม อืม
ดำเนินการอาชีพในต้นเดือนกรกฎาคมครับ
ครับเอาละครับก็ผู้สูงวัยก็สบายใจได้นะครับทีนี้เอาเรื่องใกล้ตัวพี่เชาหน่อย
ครับ
ในส่วนของพื้นที่เราได้สำรวจตรวจสอบไหมพี่ตุ้ยว่าเรามีผู้พิการอยู่ในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ผู้พิการในพื้นที่ตำบลทับหลวงประมาณ100กว่าคน
อืม
แล้วก็ผู้สูงอายุอยู่ประมาณตัวเลขประมาณ1,000 กว่าคนครับ
อืมอืม
เรา ผู้พิการเนี่ยเรา เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้พิการเลยนะครับวันนี้คนที่มาขึ้นทะเบียนผู้พิการในตำบลทับหลวงเนี่ยประมาณ112คนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ อืม
112ท่านเนี่ยเราจะทำโครงการ อาชีพมีรายได้เพิ่ม
อ่า
ให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ
อืม
ผู้ว่างงานเราจะสนับสนุนตรงนี้ครับทำโครงการแต่ต้องเป็นโครงการของปีหน้านะครับเพราะว่าเราต้องขอเรียนก่อนว่าเราไม่ได้ทำ
อืม
งบประมาณรายจ่ายปีที่ผ่านมาวันนี้มันยังเป็นกลางปีงบประมาณเราอาจจะทำวันนี้ได้แค่โครงการ
อ่า
แต่จะเริ่มโครงการจริงๆได้ก็คือไตรมาสหน้าครับไตรมาสที่3ครับ
อืมเอาละครับนี่ก็คือนายก ตุ้ยนะครับเป็นคนกีฬาครับต้องบอกนะเพราะพี่เชาคลุกคลีมาก่อนหน้านี้นะครับทีนี้เรามาสรุปเรื่องฟุตบอลนิดนึงนะเห็นว่าปีที่ผ่านมาในส่ง TA
TA ครับ
ก็เกือบจะได้ไป
ก็ เรา อาจจะยังไม่ดีพอนะครับแต่ว่าเราบอกได้เลยว่าโครงสร้างฟุตบอลของผมเนี่ย เราเน้นที่เยาวชน วันนี้เราได้อาจารย์ฤทธิ์ชมน้อย
อ๋อ
ซึ่งเป็นเกจิลูกหนังของเมืองไทยเลยมาดูแลการจัดการ
ใช่
เรามี ทีมงานมีสตาฟโค้ช เรามีนักกีฬาแต่ว่านักกีฬาเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครับผมรับเด็กเยาวชนอายุ10ขวบจนถึงไล่ไปวันนี้เด็ก10ขวบผมเนี่ยวันนี้18ปีแล้วนะครับพี่
อืม
เริ่มใช้งานได้
เออ
เริ่มใช้งานได้ เราอยู่ด้วยกันตลอดเราซ้อมด้วยกันตลอด
เราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะ
ถูกต้องครับ
เออ
เล่นด้วยกันมาตลอดครับ
เออ
วันนี้เราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในอาจจะเป็นเพราะว่า ความพร้อมของเด็กเรื่องกระดูกเรื่อง ประสบการณ์นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าภายในระยะเวลาสั้นเนี่ยครับปี2ปีนี้ เราจะเป็นทีมที่สร้างความฝันให้กับตำบลทับหลวงอย่างแน่นอนเพราะเรามีโครงสร้างที่ชัดเจน
อืม
วันนี้ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายที่จะไปที3เพื่อที่จะให้เยาวชนในตำบลทับหลวงมีแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาเรามีลีกอาชีพ เล่นทุกสัปดาห์ ทั้งทีมเหย้าและทีมเยือนและปลูกฝังให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทัพหลวงเนี่ยรักทีมของเรา
อืม
คือเป็นทีมบ้านเกิดเนี่ยครับสิ่งที่เราวางแผนวางโครงการและจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีที่จะถึงเนี่ยครับ
โอเคสุดยอดเลยนะครับนี่คือนายกคนกีฬาของเรานะครับเข้ามาบริหารกันแล้วนะครับดังนั้นก็ติดตามดูนะครับทั้งคนสูงวัยและนักกีฬานะครับโดยเฉพาะเยาวชนนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงไม่เกิน3 ปีน่าจะไปไทยลีก3ได้ เกินไหม
ผมคิดว่าไม่เกินครับเพราะว่าวันนี้เราทำโครงสร้างหลังจากที่เราตกรอบอเมเจอร์ลีกเนี่ย
ไม่เกินนะ อืม
เราก็ซ้อมมาต่อเนื่อง
อืม
เราใช้โค้ชดูแลต่อเนื่องวันนี้เด็กเราที่ จบจากตุ้ยนุ้ยอะคาเดมี่เดิมนะครับวันนี้เราเป็นทัพหลวงยูไนเต็ด
อืม
ได้เข้าเรียนที่มหาลัยศิลปากร ทุกคน
โอ
นี่คือโควต้าของเราเพราะฉะนั้นแล้วมหาลัยศิลปากรกับสนามทัพหลวงยูไนเต็ดเนี่ยไม่ห่างกันมากเด็กได้ไปเรียนและเด็กได้มาซ้อมด้วยกันคือตรงนี้ผมมองว่าหลายๆทีมทำไม่ได้แบบเราครับ
้ อืม อืม
แต่เราทำได้วันนี้ ปีหน้าหรือเด็กถ้าเด็กเราอายุ19 20เนี่ย มีระบบ เล่นกันตลอดผมว่าสู้ได้ทุกทีมครับ